Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it. Gotta keep the flame on.
จัดความแลให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ ต้องบอกกับผู้ชมว่ารถที่อยู่ข้างๆหน้าผมคันนี้ เมืองไทยมีแค่สองคันเท่านั้น
ครับ
นะครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอบคุณเดอะโจแลคาด้วยนะครับสำหรับช่วงนี้
ครับผม
รถคันนี้มีแค่สองคัน มีน้อยมาก
ใช่
นั่นก็คือเจ้า Toyota Vista
อ่า
ครับ
หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับในช่องของเรา นั่นก็คือ Vista โฉมใหม่กว่านี้เราก็มีอีกหนึ่งโฉม
ใช่ ใช่ครับ
คันนี้คือโฉมที่เก่ากว่า
ใช่
แต่แลสองคันในไทย คันนู้นก็แลนะ
ใช่ครับ
อ่า
มันเป็นยังไงเป็น Vista ปีไหน
คันนี้ถ้าเป็นปีที่จดในประเทศไทยนะ
อ่า
ปี สองพันสองแต่เป็นที่ปีที่จดออกจากโรงงานเขาเนี่ยประมาณปี
อ่า
หนึ่งเก้าเก้าสี่ ประมาณนี้
ก็เป็นวัยรุ่นยุค เก้าสิบ กันไป
ครับผม
เลขทะเบียนสวยให้ไปเลย
ครับ
ใช่ครับ เป็นหมวดเก่าด้วยนะ เลขสองพยัญชนะสองตัวแล้วก็ตัวเลขนะ
ครับ
หลาย
ครับผม
อ่า
หมื่นอะเลขเนี้ย่
ใช
ใช่ แล้วก็ต้องบอกกับคุณผู้ชมว่ารถคันนี้เราขายให้กับในเขาเรียกว่าตามสภาพ
สภาพใช่ฮะ
ใช่ครับผม
นะครับ ราคาไม่ต้องพูดถึงบอกเลยดีกว่า
อ่ะ
เอาก่อนเลย
<laughs> จะได้รู้ว่าคุณผู้ชมจะเสียเวลาดูหรือว่าไม่ดู
ว่าไป อ่ะว่าไป
ครับผม
นะครับ แต่ผมบอกเลยรถแลแบบนี้ผมจัดให้คุณผู้ชมผู้ชมถูกๆในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
ถูกไหม
ถือว่าถูกนะ
แสนสามเก้ารถเขาออปชั่นไม่ธรรมดาด้วย
ใช่
เดี๋ยวไปชมกันเลย
ครับผม
อ่ะ
อ่ะก็ขอเริ่มที่เลนไฟหน้านะครับผม ก็สภาพพลาสติกเอาเป็นว่าไม่มีแตกหักแล้วกัน
อ่า
แต่ว่ามันก็จะมีคราบแบบแบบของพวกแลกเกอร์ที่มันแบบตามอายุของเขา
หมองหมองบ้างเล็กน้อย
ครับ
อ่า
ก็ไปขัดหน่อยก็ใสขึ้นแล้ว
ครับ
ครับ
ตัวกระจังหน้าเขาไม่มีแตกหักนะ แล้วก็โลโก้ในยุคงานนี้เป็นสามเหลี่ยมนะ
ครับ
ดูเท่มาก
อ่า
สีตัวถังนะฮะคุณผู้ชมฮะมีริ้วรอยตามการใช้งาน
ใช่ครับผม
ครับ
นะฮะคุณผู้ชม
เอาเป็นว่าไม่มีบุบ
อ่า
ไม่มีแบบชนยับอะไรมาให้เห็นเลยว่าคือสีตามเขาอายุเขาเลย
แต่คือต้องบอก คือตัวถังของเขาตัวถังเดิม
ครับ
ใช่ครับ
คือเดิมเดิมและบางทั้งคันนะแต่ว่าสีก็คืออาจจะแบบไม่ไม่ค่อยสวย
ครับ
ใช่
อ่า
แต่มันไม่ใช่ไม่ค่อยสวยนะมันมีตำหนิแต่มันมัน
ตามอายุของเขา
ก็
ตามอายุอ่ะ
อ่ะที่แบบมีซีดบ้าง
คือง่ายๆว่ามันไม่ใช่ตำหนิจุดใหญ่
เออเออมันเป็น
มันแค่เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวนะ
เป็นรอยขนแมวบ้าง
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่
เนี่ยอย่าง
เป็นอะไร
ยเนี่ย
เงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่ะ ใช่ฮะ
เนี่ยอย่างเงี้ยหนึ่งนะ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นรอยแบบขนแมว
แล้วก็จะมี เนี่ยเป็นรอยขนแมวอะไรอย่างงี้
คือถามว่ามันไม่
เนี่ยนี่ขีดข่วนเห็นไหม
คือไม่ต้องไปเก็บก็ได้นะ
เออไม่ต้อง
มันมันไม่
ใช่
เก็บหรอก
ได้น่าเกลียดนะทั้งคันมันไม่ได้น่าเกลียดนะมันก็ยังดูดีอยู่
ใช่ อ่ะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมฮะ
ใช่ฮะก็มีตำหนิการใช้งานแหละธรรมดา
ใช่ นะครับ เล็กน้อยนะครับ
เล็กน้อย ใช่
ใช่
และต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นสี่ประตูที่ไม่มีเสากลาง
ใช่ครับผม
อ่า
อ่าดูซิเดี๋ยวดูซิ
เนี่ยเป็นไงก็คือนี่กระจกตรงนี้เขาจะเป็น
อ่าเห็นไหม
frameless อย่างนี้นะ
ใช่ เฮ้ยมันมีเสากลางแต่ว่ามันไม่มี
แล้วก็นี่ แต่ไม่มี
ไม่มีขอบกับเฟรมกระจก
เฟรม
ไม่มีขอบกระจกเป็นแบบ
เออ
frameless แบบ
ใช่
ก็สวยนะ
เฟี้ยวๆเปื่อยๆ
ก็ก็ก็
ใช่
ในยุคนั้นน่ะชอบกันเลยอ่ะ
มัน
ใช่ครับ
นะ
มันแรงจริงนะมันมีแค่สองคันในประเทศไทยนะคุณคิด
ใช่
ใช่
ดูนะคุณจะหาจากไหนอ่ะ
ใช่ครับผมอ่ะสีตัวถังก็เนี่ยครับที่บอกไปก็จะมีรอยขนแมวบ้าง
อ่าดูสิ
ครับ
แต่ว่าไม่มีรอยบุบลักยิ้มหรือ
ครับ
อ่าไม่มีบุบเลยไม่มีบุบนะฮะ
อะไรที่ต้องโดนแบบกระแทกต้องไปเคาะอะไรอย่างนี้
ตัวถังเดิมบาง
ใช่ครับผม
เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกัน อ่า
นี่ก็คือตรงนี้ผมเพิ่งสังเกตนะคือตรงกระจังเนี่ยเขามีไฟอยู่อย่างนี้ด้วยนะ
ครับ
นี่ดีบอกเลยนะว่าดีไซน์สวยด้วยนะเป็นไฟของ Stanley Japan นะ
ครับ
แล้วก็เลนไฟฝั่งนี้ก็ถือว่าสภาพสวยงามนะไม่มีแตกหักทะลุโบเลยนะ
ครับ
ก็ขัดนิดหน่อยก็สวยละ
ครับ
กากด้านนี้ก็สีตามสภาพการใช้งานก็ไม่บุบนะ
อ่าใช่ฮะไม่บุบนะฮะตัวถังสวยนะทะเบียนไม่
ครับ
ใช่
ขาด
ครับ
ทะเบียนไม่ขาด
อ่า ในราคาแสนสามเก้าได้ความแรงแบบนี้ ผมต้องบอกคุณผู้ชมว่าช่วงรถเดี๋ยวพี่เบนให้คุณผู้ชมดูหน่อย
ใช่
ช่วงรถเนี่ยเขายาวนะ ยาวมาก
คือจริงๆถ้าผู้ชมสังเกตดีๆผู้ชมสังเกตไหมว่ามันจะคล้ายๆรถอยู่รุ่นหนึ่ง
อ่า
มันคือ Toyota อี เอส เอ้ย Lexus Lexus ตัวพวกตระกูล อี เอส สามร้อย
อ่าคล้ายๆกัน
อ่า
ทรงมันจะคล้ายกันเลย
แล้วแล้วก็เลยจะบอกว่าคุณผู้ชมได้ยางปีสองพันยี่สิบสองเลยนะ
ใช่ อ่า
อ๋อนี่ของ Maxxis
ใช่ไหมอุ้มใช่ไหมอุ้มหน่อยพี่เจ็บท้อง
อ๋อนี่นี่ปีสิบเก้าอันนี้อันนั้นรถผลิต
อ๋อโอเคนึกว่ายี่สิบสองอ่าปี
ปี
อ่า
สิบเก้า
สิบเก้า
ปีสิบเก้า
ต่อดอกยางก็ยังใช้งานได้งาน
ดอกยางมันลึกอยู่นะ
ครับ
ใช่
ดอกยางลึกนะ
อ่า
นี่แล้วก็ก่อนที่จะดูกระโปรงหลังสิ่งหนึ่งที่รถญี่ปุ่นต้องมี
ในยุคนั้น
ในยุคนั้นก็คือปัดหลัง
อ่า
ตัดหลัง
ในประเทศไทยก็อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าเอาให้เป็นความแรงของตัวรถเนี่ยมันมีแล้วมันมีคุณค่านะ
ครับ
อ่า
เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเขาต้องใช้ปัดหิมะ
ใช่ ใช่
อ่า
ส่วนบ้านเราก็เวลาเลอะฝุ่นอะไรก็ปัดได้ใช้งานได้
ใช่ฮะ
ใช่
อ่ะกระโปรงหลัง
อันนี้ด้านบรรท้าย
นี่
โหโคตรใหญ่
ดูดิ
ลึกมาก
โคตรใหญ่
ใหญ่นะ
ลึกมากใหญ่มาก
ใช่ แล้วก็ตัวนี้ยางอะไหล่เขาก็ยังอยู่นะ
อยู่นะครับ
ครับผม
พี่เบลรบกวนหน่อยฝั่งนั้นเครื่องมือก็ยังอยู่นะ
อ่านี่นะฮะ
อ่า
นี่แม่แรงนะก็ยังอยู่
อยู่นะครับ
ท้ายสวยนะคุณผู้ชมแล้วก็
ใช่
ไม่ใช่เออเดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนอ่า
ใช่ครับผมแล้วก็
ไม่ใช่แก๊ส
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรดีไซน์ในของยุคนั้นนะยุคเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยสังเกตไหมว่าฝากระโปรงเขาจะเป็นแค่นี้
ไม่มีแก๊ส อืม อ่า
อ่า
เพราะว่าปกติฝากระโปรงมันต้องยาวลงมาแล้วก็แบบเปิดทั้งชิ้นไปเลย
อ่า อ่า
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ของในยุคนั้นนะผมว่าคือในยุคปัจจุบันมันไม่มีใครใครเขาทำท้ายอย่างนี้แล้ว
อ่า ปิด
อ่า
ผมว่ามันเท่ดีนะ
ลงมา อ่า เห็นไหมครับไฟนะ
อ่ะ
ไอไฟท้าย
ก็นี่สวยนะแล้วก็นี่ Vista
อ่า
Toyota
เห็นไหมฮะ
สองจุดศูนย์ วี เอ็กซ์ ก็อยู่ครบๆครับผม
โอเค ไปที่เครื่องกันต่อเลย
มา
มา
นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ว่าแสนสามเก้าได้รถสะสมอย่างนี้เลยวะ อ่ะ ให้ดู อ่ะ
นี่
นี่นะฮะ
เครื่องยนต์ถ้าผู้ชมเล่น Toyota ก็จะบอกเลยว่ามันคุ้นหน้าคุ้นตามาก
อืม
ครับ
เพราะมันคือเครื่อง สาม เอส
อ๋อ
คือ
รหัสแรงในตำนาน
ใช่มันคือรหัสแรงแล้วก็คือเป็นเครื่องยนต์ที่ถือว่ามีอะไรในไทยเนี่ยบอกได้เลยว่าเยอะมาก
รหัสแรงในตำนาน
เยอะ
อ่า
เยอะมากเพราะคนส่วนใหญ่จะใช้เครื่องยุคเครื่องตัวนี้เยอะ
ครับ
อ่าใช่ครับผม
แล้วก็ต้องบอกว่าเครื่องตัวนี้เจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนมาแล้วด้วยก็คือเป็นเครื่องเดิมตรงรุ่นตรงบล็อก
ใช่
ครับ
ของเขา
ใช่ครับ
ก็ทำให้อายุเครื่องยนต์เขาเนี่ยถือว่าไม่เยอะแน่นอน
ครับ
แล้วก็เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะคุณผู้ชมนะเดินทางไกลได้แน่นอนนะไม่ดันควันไม่ไหลฮะเครื่อง
สมบูรณ์ ใช่ครับผม
ครับ
เขายัง firm อยู่เลย
ใช่ครับผมแล้วก็อยากให้พี่ก๊อฟดูตรงนี้นิดนึงนี่ตัวตัวถังเขานี่นะ
ครับ
ห้า สี่ แปด หนึ่งเพจ
ครับ
ครับ
เขาอยู่นี่ นี่ห้าสี่แปด
ห้าสี่แปดหนึ่งโอ้
หนึ่งเพจเดิมคู่ตัวรถก็อยู่
เพจยังอยู่
ครับ โอ้ฝุ่นฝุ่นฝุ่นลมพัดเว้ย
เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคือรถแม้กระทั่งรุ่นใหม่ๆหลายๆคันยังไม่มีเลยนะคือคันนี้เขามีขาครอบพลาสติกครอบคาตรงนี้ด้วยนะ
อ่า อ๋อ นี่เป็นพลาสติกนี่หว่า
ใช่ที่ทำแบบให้ถึงความใส่ใจรายละเอียดกันแบบเขาเรียกว่าของรถเขา
ครับ
นี่เป็นพลาสติกนะเห็นไหมครอบตรงขาหน้า
อย่าไปชนนะ ถ้าถ้าถ้าชนพลาสติกนี่หาไม่ได้นะ
แตกหายนะ
ผมบอกเลย
หาไม่ได้นะ
ใช่
นะ
ใช่ฮะ
นี่แสดงว่า โอ้โห สวยเลยใช่
เก็บมาได้ขนาดนี้นะ
เดิม
ครับ
ใช่
เดิมจริง
อ่ะ ให้ดูภายในกันบ้างเลยดีกว่านะครับ
ครับผม
เริ่มจากแผงประตูเลย
แผงประตูตรงนี้ก็ที่แบบเป็นแบบหนังนะก็สภาพสวยงามนะครับผมแผงข้างประตูเป็นกำมะหยี่นี่ฟูสวยงามนะ
ครับ
ช่องลำโพงไม่มีแตกหักไฟมุมตรงนี้อาจจะไม่ติดนะแต่ว่ากรอบเขาเนี่ยไม่แตกหักนะ
ครับ
ครับผมอ่ะกระจกนะครับผมลง นี่เป็นแบบกระจกเปลือยนะพอลงนี่บอกเลยว่ามันแบบได้อรรถรสนะกว้างๆเอาขึ้น
เปื่อย อ่า
นี่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ
กระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับ
ใช่ครับผมซ้าย ขวา ขึ้น ลง
ครบนะครับ ทุกทิศทางครับอ่า
ผมชอบคือจะบอกว่าชอบภายในมาก
อ่า
ชอบภายในที่เป็นกำมะหยี่แบบนี้มากๆนะคุณผู้ชมแล้วของเขาคุณดูนะว่าการรักษาของเขาผมถือว่าสะอาดเลยนะ
ใช่ ใช่ครับผม ใช่
ครับ
การรักษาเขารักษาดีนะฮะทุกอย่างนะไม่มีตำหนิไม่ขาดนะได้เลยไม่มีล่นนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
อ่า
เบาะสวยเบาะสวยบอกเลยว่าเบาะสวย
ดูดิพรมดิ เห็นไหม
คมสะอาด
เห็นไหม
นี่นี่ไม่ใช่รอยเลอะนะเขาฟูเห็นไหมนี่
อ่า
พรมยังเป็น Vista ดูดิ
นี่นี่ นี่ Vista
คือทุกอย่างเดิมๆครับ
แล้วนี่นี่ตรงนี้มีผู้ไฟด้วยนี่
อ่า
นี่ของญี่ปุ่นเขาก็ยังอยู่นะ
อ่า ครบนะครับช่องแอร์แตกหักนะครับ
ครับ
คุณผู้ชมบอกก่อนนะ
อ่าช่องแอร์ไม่แตกครับใช่ครับ
อ่า
คอนโซลสวยอ่าคอนโซลนะตัวคอนโซลสวยนะฮะทุกอย่างนะคอนโซลตรงกลางฮะช่องแอร์ครับผมก็อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้ตรงเนี้ยไอ้
อ่า
ขาข้างในมัน
ตัว ตัวตัวพับมันนะฮะ
หักหน่อย
ครับ
มันจะมีแค่บางอันนะฮะที่มันไปไม่ได้นะฮะคุณผู้ชมอ่ะ
อ่า ครับ
ช่องแอร์ control แอร์ทุกอย่างเป็นของเดิมวิทยุคุณได้ซีดีของ Kenwood ฮะ
ครับ
คอนโซลตรงกลางคุณได้ระบบเกียร์อัตโนมัติฮะ
ครับผม
พร้อมกล่องเก็บของครับผม
อืม
อ่า พี่เบนซ์พี่เบนซ์รบกวนพี่เบนซ์เปิดไฟหน้านิดนึงได้ไหม
อ่า ครับเปิดครับ
นี่อยากให้ผู้ชมสังเกตตรงนี้คือตรงเนี้ยตอนนี้มันอาจจะเห็นไม่ชัดแล้วเพราะมันสว่างมาก
อ่า อ่า
คือจะบอกว่าแม้กระทั่งรถรุ่นใหม่ๆก็ยังไม่มีเลยนะมันจะเป็นช่องเขียวๆอยู่ตรงเนี้ย
อ่า
ให้เราเวลาเสียบ belt ทำให้เราเห็นชัดมากขึ้นนะเวลาเราจะเสียบ safety belt
ก็คือเป็นไฟ
เป็นไฟสีเขียวๆบอกเลยว่าสวยนะ
อ่า
เอ้ยเห็นว่าเออว่ะ
จะบอกว่าช่องเขียวช่อง
เห็นไหม
เห็น
เขียว
สังเกตดีๆมันจะ
ว่ะ
บอกเป็นไฟไปสิ
เขียว
เออว่ะ
เออ
ๆเห็นไหม
ใช่
นี่สวยงามมาก
เป็นไฟสำหรับเสียบ belt นะครับ
ครับ
ต้องดูในเวลากลางคืนคุณผู้ชมถึงจะได้เห็นได้ชัดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันต่อเลย
อ่ะฝั่งนี้ก็นี่แผงข้างนี่ก็สวยงามเช่นกันนะครับผมแผงก็มีตรงนี้นี่ยังถือว่าสวยงามนะครับ
ครับ ครับ
ช่องลำโพงไม่มีแตกหัก ไฟ
X X X ครับอ่า
ไฟมุมประตูตรงนี้นี่ติดปกตินะกรอบไม่มีแตกหักนะครับอ่ะกระจกไฟฟ้านะครับผมลง
ครับ ครับ ครับ
ขึ้น นี่ลื่นๆเลยครับผมเป็นแบบ frameless สวยงามมาก
ครับ
อ่ะปรับข้างไฟฟ้านะครับผม ไปทางขวา ซ้าย ขึ้น ลง นี่ใช้งานได้ปกติครับ
ครบทุกทิศทางนะครับ
มาดูเบาะฮะที่ถูกใช้งานมากที่สุดฮะเบาะคนขับยังสวยสะอาดขาวจั๊วนะฮะคุณผู้ชมฮะทุกอย่างนะฮะเบาะเขาไม่ได้มีตำหนินะฮะอาจจะมีรอยย่นๆ
ใช่ครับ
มีคราบนิดๆหน่อยๆอ่า
เล็กน้อย อ่าเดี๋ยวผมจะคีนให้ตรงนี้ นะฮะน่าจะออกนะฮะ
ใช่ครับ
เล็กน้อยนะคุณผู้ชมฮะเบาะเบอะทุกอย่างไม่ขาดนะได้ไม่ล่นนะฮะ
ใช่ นี่นี่ฝั่งนี้เห็นไหมฝั่งนี้มันมืดกว่าอาจจะเห็นไหมเห็นไหม
นี่เห็นไหมเห็นยังเห็นยัง
เห็นไหมเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมฝั่งนี้จะเห็นชัดกว่า
อ่า
นะไฟเขียวขึ้น
มีไฟด้วย
อ่า
ครับผมเบาะสวยนะฮะเบาะสวยทั้งเบาะนั่งและพนักพิงครับ
ใช่ ครับ
อ่าพวงมาลัยกันบ้างฮะคุณผู้ชมพวงมาลัยเดิมโรงงานต้องบอกว่าคันนี้เดิมจริงๆเดิมทุกจุดเดิมทุกอย่างจริงนะ
ใช่ครับ
ครับ
พวงมาลัยสวยนะคุณผู้ชมครับผม
ใช่
ไม่ไม่เลขไม่ไม่เดิมนะเพราะอะไรรู้ไหม
อ่าเล็กไม่ไม่เพราะว่า
เปลี่ยนเครื่องมาแล้ว
เพราะว่ารถคันนี้เปลี่ยนเครื่องมาแล้วและเป็นเครื่องเดิมบล็อกเดิม
ใช่ บล็อกเดิมตรงรุ่น
ใช่ฮะ
ตรงรุ่นนะครับ
วิ่งน้อยกว่านี้แน่นอนนะฮะขออนุญาตนะฮะไมล์ที่คาอยู่ก็คือ
อ่า
สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะฮะแต่ว่าเครื่องที่ลงใหม่อย่างที่ได้แจ้งนะฮะว่าวิ่งไม่ไม่เยอะแน่นอน
ใช่ครับ
มันไม่
นะ
ผม
มันเท่าไหร่เอาสามแสนห้าเออใช่
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะ
นะครับเครื่องวางใหม่มาแล้ว
ใช่
ครับ
ตรงรุ่น
แล้วก็พี่ก๊อฟดูนี้หน่อยนี่พวกสติกเกอร์ตอนที่มันอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเขานะเห็นไหมพวกสติกเกอร์ข้ามมันทันอะไรพวกนี้ติดอยู่กับตัวรถ
อยู่
เก่าๆครบๆเลย
นะครับ
ใช่ฮะอ่ะดูนี่หน่อยบังแดดบังแดดสมัยก่อนในรถยุค
อ่า
เก้าสิบ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ เปิดมานะ
เออ
นึกว่ากระเป๋าซาริโอ
เออเออเออใช่ใช่
เปิดแปลได้นะคุณผู้ชมนะ
ส่วนใหญ่เขาจะเหน็บยันกันตรงนี้อ้าวมีนี่ว่า
อ่าเอามีด้วยดิอ่าอ่าของขลังนะฮะ
เออ ใช่ใช่ใช่
นี่
คุณผู้ชม
ใช่
ประจำรถ
ครับผมไฟตรงกลางนี่ติดนะฮะทั้งสองดวงนะฮะฝั่งผมก็จะมีนะฮะกระจกนะฮะคุณผู้ชม
อ่า โอเค มาดูด้านหลังกันเลย
มา ด้านหลังต่อ ด้านหลังนะครับแผงประตูตรงนี้ก็ถือว่าสภาพสวยงามเช่นกันนะครับกำมะหยี่ด้านข้างนี่สวยงามนะไม่มีแตกขาดนะครับ
ครับ ครับ
ปุ่มนี้นี่สวยงามมือจับแน่นๆนะและเออและอีกอย่างด้านหน้าผมไม่ได้ชี้ให้ดูนะคือนี่ หลายๆรุ่นไม่มีคำว่าล็อกให้เห็นอย่างนี้นะ
เออ
เห็นไหมรุ่นนี้คือเขาแบบโหหลายอย่างหลายๆอย่างในรถเนี่ยเขาทำมาแบบโหใส่ใจมากสำหรับรุ่นนี้นะ
อ่า
อ่ะกระจกไฟฟ้านะครับ ลง นี่เป็น frameless สวยงามนะครับขึ้น
ครับ
ใช้งานได้ปกติครับ
ก็เอ่อแผงประตูฝั่งด้านซ้ายมือผมครับสวยงามนะฮะหนังหนึ่งทุกอย่างเรียบร้อยฮะกำมะหยี่สวยงามครับผม
ครับ
ทุกอย่างฮะแล้วก็กระจกไฟฟ้าฮะ ลงฮะอ่าขึ้นครับผม เบาะกันบ้างนะฮะเบาะนั่งด้านหลังฮะก็ยังถือว่าขาวสะอาดนะฮะอาจจะมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆหมายถึงว่าคราบดำๆแค่นั้นนะเดี๋ยว
อ่า
ครับ
จะพยายามคลีนให้ดีที่สุดนะคุณผู้ชม
ครับผม
แต่จะให้ดูก่อนสภาพเบาะนะว่าเป็นเออเขาเรียกว่าเป็นผ้าเดิมนะก็ไม่หยีเดิมทุกอย่างนะ
ไม่ขาดนะ
อ่าไม่ขาดด้วยฮะเบาะนั่งครับผมพนักพิงครับผมด้านหลัง
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับผม
ครับ
ด้านหลังนะฮะคุณผู้ชมฮะตรงนี้มีกล่องผมคิดว่าน่าจะเป็นกล่องปฐมพยาบาลนะแต่ผมไม่กล้าเปิดนะตรงๆนะผมไม่กล้าเปิดไม่กล้าเปิดนะฮะ
อ่า ครับ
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 ไม่กล้าเปิดแต่ก็บอกว่ากล่องกึ่งเขาก็ยังอยู่ฮะแล้วก็มีทับแขนตรงกลางครับผมนี่
ครับ
สวยงาม
พี่ก๊อฟเมื่อกี้นิดนึงด้านหน้าผมลืมเล่นให้ดู
อ่า
คือเบาะอันเนี้ยที่ผมบอกผมเวลาขับรถผมจะชอบมันปรับได้ใช่ไหม
อ่า
ดูคันนี้นะ แก๊กหนึ่ง
เออมีแก๊สด้วยว่ะ
แก๊กสอง ปล่อยเริ่มใหม่เห็นไหมเนี่ยกึกล็อกปล่อยเริ่มใหม่
อ่า
เห็นไหมใช้งานได้นะฝั่งนี้ฝั่งนี้ด้วย
เออเว้ย
นี่ แล้วปล่อย อ่ะสมบูรณ์อ่ะ
เออ สมบูรณ์นะครับ แสนสามเก้าไปลองขับกันหน่อยดีกว่า
ไป
ถึงช่วงทดลองขับจริงแล้วนะครับผู้ชมครับตอนนี้พวกเราก็นั่งกันอยู่ในเจ้า rare item สองคันในไทยคันนี้นั่นคือเจ้า Toyota Vista
ครับผม
นะครับรถของวัยรุ่นยุค เก้าสิบ
ใช่
ต้องบอกกับคุณผู้ชมก่อนเลยว่ารถคันนี้ ขายตามสภาพนะ
ครับ
ไม่ได้ทำอะไรให้เลยนะ ให้ดู
นี่พวงมาลัยก็ถือว่าสวยนะหน้าจอเรือนไมล์ก็ถือว่าสภาพสวยนะครับผม
ขึ้นนะไม่ขึ้นปกตินะ
ขึ้นปกติแล้วก็เออระบบเกียร์จะให้ดูก่อนเลยก็คือ
อ่า
ตอนคันนี้ปกติเราจะเจอรถญี่ปุ่นแล้วมันจะเป็นเกียร์ อี ซี ที ที่มันเป็น power
อ่า
อันเนี้ยผมไม่มั่นใจผู้ชมรู้ก็ลองบอกผมเลยละกันมันเป็นระบบเนี่ยเขียนว่า
อ่า
แมนยู เนี่ย
อ่า
<laughs> มันคือนี่พอกดขึ้นปุ๊บมัน
เมนูหรือเปล่า
M A N U อ่ะ
เออ
อ่าแล้วก็นี่
อยู่เลยไอ้เหี้ย
แมนยูมึงบ้าวะเนี่ยเออ
ไอ้เหี้ยแล้วก็โดนลิเวอร์พูล
อ่ะก็ข้างหน้าจอเนี่ยมันจะขึ้นว่า อี ซี ที เอส แล้วก็เป็นขึ้นเป็นตัวนี้มานะคืออันเนี้ยผมลองกดกลไกมาแล้วผมไม่ไม่รู้มันคืออะไรไม่เก็ตแต่ว่าอันเนี้ยอันเนี้ยรู้แน่นอนก็คือ
อ่า อ่า ไม่เก็ต
อี ซี ที เอส Power อันเนี้ยคือกดแล้วอัตราสนองเนี่ยต่างเห็นอันนี้รู้สึกเลย
อ่า อ่า ครับ นะฮะคอนโซลคอนโซลเธอก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีแต่ว่าแอร์หักนะช่องแอร์
เดิม ครับผม
หาไม่ได้นะ เอ่อมองตรงเลยต้องไปหาเองครับ นี่นะครับข้างหลังเบาะยังสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
เห็นไหมฮะ โอ้
แล้วก็พี่ก๊อฟไหนๆรถคันนี้ไม่มีปัดหลังพี่ก๊อฟไปที่ปัดหลังหน่อย
รถก็อายุหลายปีนะ อ่าบัดหลัง
แวบนี่ใช้งานได้นะ
ใช้งานได้นะครับ อ่าใช้งานได้อยู่ จัดให้หน่อยโล่งๆแล้ว โอ้โห สาม เอส เหรอ
สาม เอส ในตำนาน
มีเทอร์โบไหม
ไม่มีไม่มีตัวนี้ไม่มีโบ
ไม่มีนะ โอ้ดูดิดูเธอวิ่งดิ
เครื่องในตำนานเครื่องในตำนานนะ
โอ้ย
ก็คืออันนี้ผมกดด้วยธรรมดานะไม่ได้ใส่ระบบอะไรเข้าไปช่วยก็ขอกด
อ่า
power หน่อย
ถือว่ามีพละกำลังใน รถลุงลุงหน่อย
นี่พอ power ปุ๊บมันลากยาวขึ้นนะเห็นไหม
ดูดิ เห็นไหมฮะ
มันก็จะลากยาวขึ้นอัตราสนองเนี่ยมันจะมาไวขึ้น
แต่วิ่งดีนะนิ่มนะ
วิ่งดีนะ
อ่ะวิ่งดีนะ
นิ่มนะ
ทำความเร็วได้อ่ะ
นิ่มนะ
ใช่อ่ะมิกตอนอยู่หน้าเครื่องผมลืมบอกด้วยว่าเครื่อง สาม เอส ตัวเนี้ยเขาจะเป็น สองพัน ซีซีเป็นแบบสี่สูบเรียงแบบวางขวางนะ
อ่า ครับ
ก็คือเป็นเครื่องที่ในยุคนั้นน่ะโตโยต้านึกอะไรไม่ออกก็เอา สาม เอส ใส่รุ่นนั้นรุ่นนี้เยอะเยอะมาก
อ่า
อะไหล่เครื่องเนี่ยคือเยอะแน่นอน
ครับ
ส่วนผู้ชมที่บอกว่ากลัวเรื่องอะไหล่บอดี้ตัวถังอะไรเงี้ยเพราะว่าในไทยมันมีประมาณ สองพันนะโดยประมาณ
อ่า
แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ย บอกเลยว่ารุ่นเนี้ยค่อนข้างเยอะ
ครับ
ก็สามารถไปหาอะไรตามเชียงกงอะไรเงี้ยได้ ผมว่าไม่ยากเท่าไหร่
ครับ ไม่เชียงกงก็ Yahoo Japan ไม่ Japan ไม่ยาฮูก็
ใช่สั่งมาไม่ยากเลยครับ
eBay
ใช่
นะครับอ่า feel ช่วงล่างอะไรเป็นยังไงบ้าง
feel ช่วงล่างก็คือบอกเลยว่าเป็นแนวแบบติดไปทางนุ่มๆนะ
อ่า
เห็นเป็นรถ segment นี้ไม่ได้แข็งกระด้างนะ
ครับ
ส่วนความสมบูรณ์ของช่วงล่างเนี่ย อันนี้มีนิดนึงว่าพวงมาลัยเขาแบบ
หวง
มันจะโหวง มันจะโหวงหน่อย
อ่า
แต่ว่าความสมบูรณ์ของเรื่องกุกกักกุกกักเนี่ย อันเนี้ยไม่มี
ครับ
ถือว่ายังโอเคอยู่ ก็จะมีพวงมาลัยโหวงหน่อย แล้วก็ feel แบบนุ่มๆ ส่วนเครื่องยนต์เมื่อกี้ที่กดให้ดูก็คือถือว่าสมบูรณ์ในพละกำลังของ สองพันเขานะก็คือกดพูดปัดโอเคอยู่
ครับ
เกียร์เปลี่ยนนิ่มทั้งหมดที่เป็นธรรมดา แล้วก็ปีกีที่เป็น power ก็เปลี่ยนนิ่มไม่มีกระตุกไม่มีกระชากครับผม
ครับ แสนสามเก้าใครอยากครอบครองคันนี้ ซื้อให้ทันนะครับ ต่อหนักอย่าโทรไม่ขาย
ครับ
บอกก่อนเลย อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับ จะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ